Shake that.
โอเค สวัสดีครับในรายการ RankHardrock นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Knock Knock part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ โอเค ลุยกันเลย มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง วะ ฉันกลับแล้วไหนเฮ้ย ตาม โดนเรียกแล้ว เดี๋ยวนะไปสู่บ้านเหมือนเดิม โอเคไปเถอะ เมื่อลงคลิปมาพี่นะ ไฟดับวะ โอเค หานี่ก็หายเลยวิธีหายแล้ว ยากกว่าเดิมหลายเท่าเลย อืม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 อ้าวยามเรื่อยๆอ้าวยามไป อืมอืมอืมไม่ได้แอม สงสัยได้แอมละ หาจนต้องรีบหาจนกว่าจะให้สีดำถึงตัวเรา โอ้หายากชะมัดเลย โดนแล้วดอกหนึ่ง เอ้ยยากชะมัดตรงนี้ เจอแล้ว เต้ เออเปิดแอม เอาจะดูฉากสักหน่อย โอเครีบหาบ้านกันเถอะครัช อืมอ๋อเจอบ้านแล้ว โอเค Here we go. Here we come. Motherfucker. โอเคไม่มีอะไรแล้ว ก็เข้าบ้าน Hide and seek.
เราออกทีละหลังดีกว่า อืมโอ้ยปวดหัว บ้านสุดยอดเลย เอาอย่างนั้นเลย เราไปสร้างโอ้โห คนสร้างสุดยอดมาก มาสร้างบ้านให้กูด้วย ช่างแม่ง หลับตาเลย อ่ะไม่ละ เด็กทำดีกับ ขอเดานะน่าจะสปอนซ้ายแน่ ครับอ๋อไปมาไม่ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหเอ้ยแซ่ กูอ้อมยาวเลย คืออยากเจอผีร้องไห้มากเลย ตอนนี้อยากเจอมากเลย ไม่เคยเจอสักรอบ โหแล้วนี่ก็โอ้โหยืดได้ไงวะ เอ็ดเด้ หลับตาไหมอ่าชีวิตนี้ไม่หลับตาแล้ววิ่ง อยู่ยากขึ้นทุกวันละ ไม่ได้แดก เมื่อไหร่ไม่หาสปอนตรงนี้แหละ เออเก็บดา หนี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 อ๋อหนีอ๋อหนี โอ้โหอัดหน้าพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย เย็ดเด้ ไอ้แซ่ห้องปิดตายล้วนแท้ นากายกะ
I hear you breathe.
จัดแมว ไม่ต้องหลับตาแล้ว โอเคไอ้บ้านที่มันสปอน
Maw cracked closed.
เออมันไม่สปอนนะตอนนั้น แอบไปดูอ่ะมันไม่สปอน ต่อไปต้องมีน้ำกระชายตรงนั้น ตรงหน้าเตียง แม่งเสียเวลา โอ้โห เฮ้โอ้โอ้นี่คืนปิดไฟ
I hear you breathe.
อ้าวดางวิ่งไอ้เหี้ยมีอัดนะนะ อืมนาฬิกา เอ๊ะวันนี้สงสัยเร็วเกินไปแล้ว หลับตาดิ
This house is broken.
แน่หลับตาจริงด้วย
This house is maimed.
อืมหลับนานขนาดนี้นั่นไงว่าแล้ว หลับตาอาหลับไป
I see you now.
โอ้โหโดนแล้ว โดนแล้ว นัดหนึ่ง อ่ะนาฬิกาหน่อยถือว่าเป็นถ่ายโทษ
No need
นั่น ไง
to be afraid.
เออหลับตาหลับตาเฮ้ยพ่องพ่อง โอ้โห อะไรวะเนี่ยเรื่อง อะไรดาวเอ้ยไม่อยากเล่นดากอนเนส เดาเลยกองหญ้านะ หลับตาตรงนี้ต้องมีหน้าต่าง อืมใช่จำชินละ ไหนวะโอ้ย แหลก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 
Before, the world had a very different face.
นาฬิกา
Where are you?
เว่พ่อง หลับตาไหมไม่หลับ Good job โอ้โหโอ้โหโอ้โห
I see you now.
See you now อีกแล้ว กูไม่ now นั่นไง เออ เออ เอาแข่งกัน อ่า แข่ง อืม เอาเข้าไป
Where are you?
น่ากลัวไหมเนี่ย ตอนมาโผล่ที่ตกใจเลย ไอตอนที่มันเดิน โอ้ สุดยอด ดูเนี่ย อืม หลับยาว
Nothing to fear.
นั่นไง ไม่โดนแล้ว จะจบดีไหมเนี่ย คลิปนี้สั้นไปหรือเปล่าวะ หรือว่ายังไง เอาไงดี อีกสักที่หนึ่งดีกว่า โอเค ไม่ Yes fuck yeah ได้มโนราแล้วไอ้สัส ได้ลำมโนราแล้ว ได้ลำมโนราแล้วตัวทาง เย็ดเด้ อ่าอ่าอ่าลำไป โอ้ แงะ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  อืม อืม อืมอ่ะลำไป เออโอเคลำกันไปเลย โอ้ย โอ้ ช่างแม่ง อืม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  อืมอืมอืม โอ้ ตรงเดิมเลย เออรู้
มโนรา
พอ อ่าก็ time to fucking อะไรวะ Take the girl ฮะ ช่างแม่งบอกอังกฤษกูบอกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวบ้านบ่อยเลย ลองทำวิธีเมื่อตอนนั้น เย็ดเจอเลยอย่างรวดเร็ว เอ๊ะเอ๊ะ ป้าบคลาสสิกเฮ้ย What the fuck Holy shit man เออรู้ หมายที่จริงไม่รู้ บอกมันงั้นแหละ อืม เออแล้วบ้านเราวะ Oh shit อ้าวบ้านห้าง ทำอย่างนี้ดีกว่า ทำให้เราถ้าทำอย่างนี้ทำให้เจอบ้าน เร็ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตอนนี้แสดงว่าใกล้ถึงแล้ว แน่ รวดเร็ว โอเค เปิด เออดูจากที่ผมสังเกตแล้วนะครับ นะครัชก็ที่ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอะตอนยังไม่ได้แคสตอนนั้นผมไม่เก็บไม่ได้เก็บ ไม่ได้ไปหาผู้หญิงคนนั้นนะครับแล้วผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นเกือบเนี่ยครับ รู้สึกว่าตรงพื้นป่ามันไม่สีเขียวตอนที่ผมยังไม่ได้เก็บนะ แต่พอมันเก็บก็สีเขียวแล้ว ไฟดับ โอ้กลับ แน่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  เออ ในที่สุด ก็ถึงสิ่งนี้จนได้ Very she high size You hear me? ไม่รับด้วย แง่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 เอาลุกขึ้นไงวะ อ้าว ไอ้แซ่บ อ๋อเดินจ้ะเดินจ้ะเดินจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปหานะครับ เปิดไฟแถวนี้ก่อน อืมอ่าหลับ นี่มันขำหัวเราะวะ ไม่เข้าใจ ช่างเถอะ อ่าไม่รับ ขอเดานะ สปอนทางซ้ายหรือไม่ก็ทางล่างสุด โอเค กูยอม สปอนทางนี้เลย แล้ว โอ้ย จะไปยังไงเนี่ย บราบริตั้มบระ อืม ยิงอัดหน้าแล้ว โอ้ ไม่กลัว ยอมลดนิดหนึ่งอ๋อไม่เอาไม่เอาเอาเอาดีกว่า ไม่ต้องพูด อ่าฮะ เอ่อ แอดมินไลท์ผมจะได้แอดมินซะหน่อย อืม อ่า อ่า รับเลย โอ้ ไฟฟ้า ไปหาเธอเถอะครัช อ่ะสไปก้อน โอ้โห โอ้เย่ อ้าว ไอ้ซอง อืม อันหน้ายังงี้เลย อะไรวะ
Listen.
ใจดีรักเด็กนะครับ ทำไมหลอกผมอย่างนี้ อุตส่าห์ใจดี อืมอืม
Stay where you are.
สเตเวล พอ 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 พ่ออ๋อนั่นไง กูไม่เก็บแม่งแล้ว อ่า กูใจดำแล้ว อ่า
Listen.
อุตส่าห์เป็นใจดี อุตส่าห์ใจดี เสือกหลอกกู
Don't do this.
หรือไปดีวะ เนี่ย อืม อะไรวะ โอ้ ตกใจ
You?
แมว
No need.
ลอยทายแล้วโอ้ยใครมันเดินกินนมแล้วโอ้ยนมเหยียบตีโอ้ไม่ไปแล้วมึง ดักหน้าเลยขึ้นไหมขึ้นมา
Stay here. It knows where you are.
คือต้องขึ้น
Wait, no need. Still.
ขึ้นไปเพื่ออะไรวะทำให้ต้องมาเปิดตรง
Stay where you are.
Stay well อะไร Stay with me ไหม
Wait. Be still.
อะไรนะฉันไม่เข้าใจฮะใช่บอกใช่ป่ะอือฮึอือฮึไวพิบ
Don't do this.
โอ้โห mass kill เอาละแล้วมาแข่งวิ่งกัน Come on
I see you now.
โอ้โหซียูไงเอออ่ะ อ่ะให้โอกาสมามามาอ่ะมามาเอาไฟดับอ่ะไม่ดับโอ้สงสัย
Do not.
part นี้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละ
How will this turn out for me?
เพื่อ
No need.
Hey I how are you today? มาเก็บอะโอ้เดี๋ยวนั่นไงคุ้มไหมล่ะโอ้โหแน่อยู่ข้างเดียวกันเลยก็ใช้ได้นั่นไงโอ้รอดวุ้ยเปิดก่อนเออไม่ต้องพูดโอ้โหโอเคอืมอืมอืมเสียงดังกี้ไม่มีสงสัยต้องอยู่ข้างล่างแน่เบยตึกเอ้ย Good for you เฉียอ้าวอ๋อยังไม่รอดโอเค
What is your name?
เฮ้ย โอ้โห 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 มาใส่กว่าหน้าล่างเลย โดนแล้ว สัตว์พันนี่ยาว อืม โอ้โห โดน ตบอัดหน้าอีก เฮ้ย ไอ้แซ่บ โอ้โห มาเลย
I hear you.
อ้าว ด่าอีก โอ้ อันนี้ก็โดน ตรงนี้มั่ง
Come home.
โอ้ ของไงดี
Close
โอ้ย รอก็เสียเวลา เปิดครั้งนี้ก็ได้วะ นั่นไง
I see you now.
โอ้ I ก็ see you บาง something มาแข่งกัน
It knows where you are.
โอ้ ไม่ทัน อ่ะ ขึ้นมาลง ขึ้นมากูลง เอาดิ สัตว์ คลิปยาวช่างแม่งอะ โอ้ย ไอ้เส้นขาวเนี่ย หมดจบเลย
Where are you?
อ้าว ลืมไปเลย โอเค ใครที่ผมเห็นบ้างครับ ถือว่าเปิดแล้วเส้นนั้นกูไม่ไปแล้ว
I want to see you. Where are you?
I want to see you. Where are you? พ่อง ไอ้แซด เอาอีกแล้ว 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 โอ้ โอ้
Better look out of your window.
ตกไหม เฮ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
Don't do this.
นั่นไม่ใช่รอบนี้ อะไรวะ ไม่ใช่รอบนี้ เอารอบหน้าก็ได้
Do not.
เอ้าเห็นแล้ว นากา นี่กูพลาดหรืออะไรวะ อืม
Don't you hide from me.
อืม เห็นวิญญาณเห็นพลังงาน
Just when you thought about
นั่นไงว่าแล้วกาชาอีกแล้ว
it, it came in.
โอ้ยอ่าของสุดทิศ เพียง เท่านี้